สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรียินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Monster Hunter Rise นะฮะข่าวดีก็คือผมเจอวิธีกด Gesture Wave สักทีนะครับผมก็หลังจากนี้จะมาเปิด Intro แล้วก็ปิด Outro โดยการ Wave แบบเดียวกันกับในภาค World และ Iceborne นะฮะ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึง Critical Element รวมถึง Element Weapon นะฮะว่ามันน่าใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เพราะปัจจุบันแล้วนะครับ Top Tier Weapon เนี่ยหลายๆคนอาจจะพอนึกออกคือสายที่ดีสุดตอนนี้น่าจะเป็นนากาคุก้านะฮะนอกจากมันจะเป็น Non Element Weapon แล้วมันยังมีความคมที่สูงมากๆนะฮะคมไปถึงระดับคมขาวเลย นอกจากนั้นพลังโจมตีก็สูงในระดับหนึ่งนะฮะ ที่เด็ดสุดนั่นก็คือ Affinity ให้มาสูงมากๆเลยนะฮะ บางอาวุธให้มาถึง 40 เลย คือพอมีอาวุธเล่มนี้แล้วก็ไปได้ทั่วราชอาณาจักรนะฮะ คือมัน non element อะตีใครก็ได้นะฮะ ตีแล้วก็ธรรมดาธรรมดาไม่ได้แพ้ทางหรือว่าแก้ทางแต่อย่างใดนะฮะ แต่ในกรณีของการที่เราจะล่าให้ได้อย่างมี damage สูงที่สุด แล้วก็เรียกได้ว่าเกม intentional นะฮะก็คือการเอาอาวุธหรือเอากระสุนธาตุไปแก้ทางกับ monster นั่นเองนะ แน่นอน monster แต่ละตัวก็มีธาตุที่แพ้ทางกันต่างกันไป รวมไปถึงจุดอ่อนจุดแข็งของแต่ละตัวนะที่ damage output ที่เราทำ damage ออกไปเนี่ยมันจะได้ออกมาที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าเกิดเราจะมีสักธาตุหนึ่งเอาไว้แก้ทางสักตัวหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะมีธาตุอื่นๆงอกเงยตามมาต่อๆไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาพูดถึง skill แล้วก็เซตที่เหมาะสมแก่การจัดไว้เตรียมล่วงหน้าก่อนที่จะไปสู้กับ monster ที่จะแก้ทางด้วยธาตุนั้นๆนะฮะก็มาพูดถึงสกิล Critical Element กันสักหน่อยนะฮะเป็นสกิลที่สามารถ craft ได้นะฮะเป็น Level 2 Decoration นะครับผมสกิลนี้มีสูงสุดถึง3 level นะฮะใน level แรกเนี่ยเมื่อเราโจมตีแล้วติด Critical เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีธาตุนะฮะเพิ่มพลังโจมตีธาตุนะจำเอาไว้นะครับผมก็โดยที่เลเวล1จะเพิ่ม 5% เลเวล2 10% เลเวล3 15% นะฮะมันดีแค่ไหนดีอย่างไรก็วันนี้เราจะมา test กันนะฮะด้วยความที่มันจะต้อง Critical ก่อนถึงจะสามารถส่งผลของ Critical Element Skill นะฮะเพราะฉะนั้นผมจึงจะเซตแบบ Critical 100% มานะฮะแต่ว่าคือเมื่อกี้ถ้าเกิดใครสังเกตทันเนี่ยมันจะนับแล้วได้ 90 นะฮะแต่ผมไป test กัน100มาแล้วเนี่ยมันก็ได้เท่ากันเด้เลยนะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ขอแก้ในส่วนของ footage อันนี้ละกัน เทียบกับอีกเซตหนึ่งนะฮะที่เราไม่มีสกิล Critical Element เลย แต่ว่ามีสกิลสำคัญสำคัญ 3 สกิลเหมือนกันกับเซตก่อนหน้านี้นะฮะตัวเลขที่ได้ออกมาเนี่ยบอกได้เลยว่าต่างกันแบบน้อยมากๆเลยนะฮะ อย่างแรกเลยก็คือตัว Critical Element นะครับ บวก 15% ของ Element Damage นะฮะ นั่นหมายความว่าถ้าอาวุธธาตุคุณมี Element ที่ 100 มันก็จะบวกอีก 15 Damage แค่นั้นเองนะฮะ คือถ้าธาตุน้อยตัวที่ boost ขึ้นมาก็จะน้อยด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ลำดับที่ 2 คือเรื่องของ Hitbox นั่นเอง ว่าโดนจุดไหนส่วนไหนแล้วความแรงของ Element มัน multiply ขึ้นไปมากน้อยแค่ไหนนะฮะ และส่วนสุดท้ายก็คือเจ้าหุ่นกระป๋องตัวเนี้ยมันไม่ได้แพ้ธาตุใดธาตุหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่ามันเป็น damage ที่บวกจาก Dragon Attack เพิ่ม Critical Boost ขึ้นมาเพียงนิดเดียวกับ monster ที่ไม่ได้แพ้ธาตุใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ก็ขอลงเป็นข้อสรุปว่า skill มันจืดไปสักนิดนึงหากจะเทียบกันกับ Attack Boost หรือ skill อื่นที่จะเพิ่ม raw damage แล้วฟันจุดไหนก็ได้ แล้วมันก็ตีแรงเพิ่มไปเท่านั้นเท่านั้นไปนะฮะ การที่คุณจะเล่นสกิล Critical Element นั้นจำเป็นในส่วนของเรื่องคุณโจมตีไปยัง Hitbox ที่มันจุดอ่อนจริงๆ แล้วเข้าได้ธาตุนั้นแรงจริงๆนะฮะ นั่นถึงจะมี output ของ damage ที่คุณเพิ่มเข้ามาได้เยอะยิ่งขึ้น ตามที่คุณคาดหวังไปแล้วจริงๆนะครับ ก่อนจากกันไปเราก็มีชุดเซตที่บวก Critical ในระดับ 100% มาฝากกันนะฮะ จริงๆมี Maximum Might ที่จะเพิ่มขึ้นมา 10% ที่มันหายไปนะครับ แต่ว่าก็เหมาะกันกับอาวุธธาตุใดๆก็แล้วแต่นะครับ คือคุณเปลี่ยนอาวุธ เปลี่ยน gem slot level 1ตามธาตุที่คุณใช้อยู่นะครับ ก็สามารถเอาเซตนี้ไปใช้ได้เลยทันทีนะฮะ ตัวสร้อยเองผมก็ใส่มาเฉพาะที่มันมี gem slot ที่มันใหญ่พอสำหรับใส่ skill ที่ผมขาดไปเพียงแค่นั้นนะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถไปเปลี่ยนในส่วนของสร้อย และผลกระทบไปต่อยังเสื้อผ้าที่คุณใช้อยู่ สามารถปรับแก้ไขได้เลยตามสบายนะครับ ก็เอาเป็นว่าเกมนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเจอในวิดีโอถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ